อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็ มาทำคลิปจุติต่อนะครับเป็นจุติคุณ Laurie นะครับขั้นสองนะครับ แต้มผมมีประมาณแสนห้า อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมจะอัพแบบเหมือนเดิมนะครับ อัพไม่ให้มันกิน ห้าพัน กับ สามพัน ดู perk Laurie ก่อนครับกล่องเครื่องมือเอาพวก add-on นี้ เสียดายนี่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่ได้ซ่อมเลยเลย perk ไม่ค่อยมีอะไรดีนะไอจุติรอบสอง ฮิวขั้นสามก็ไม่ได้ผมอยากได้ขนนกก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ จัดไป โอเคตัวนี้รอดตัวตัวนี้รอด ตัวนี้รอด อ่าตัวนี้รอด อืมตัวนี้รอด อ่ะตัวนี้ก็รอดแล้วนะครับโอเค ทีนี้เราจะอัพอันไหนก็ได้ละ มันก็จะกินแต่ แปดพัน เป็นการอัพแบบประหยัดแต้ม โอเคเวลห้าสิบแล้ว โอ้โหเป็นที่แดง ขวดยา โอ้โห มันมันเยอะจังวะอยากได้โอ้โหมนสาย โฮปมาทำไมเนี่ยโฮป โอเคมาจุติกันเลยครับ ป๊าบตกลงอ่า หายหมดนะครับ เรียบร้อย เรื่องหนึ่งได้อะไรโอ้โหย่องเบา ดูดิเราจะได้อะไร ไม่ใช่หัวนะครับปั๊บกางเกงงอเฮ้ยชอบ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 กางเกง <laughs> เออแล้วดูมีสีสันดีกว่าเสื้อเยอะเลยนะครับเสื้อนี่แม่งเหมือนแบบ เพิ่งซักมาครับแบบเปื้อนเลือดแล้วเพิ่งซักกางเกงนี่เออแลดูเลอะๆหน่อย เดี๋ยวผมขออัพเวลต่ออีกนิดนึงนะครับว่ามันจะได้ perk อะไรดีๆมั่ง โอ้โห perk ย่องเบา เข้าตู้เบา เบาให้หมด ไม่ใช่ว่าย่องเบาดิ ย่องเร็ว อันนี้ย่องเบา โอ้โห คุณมีความมั่นใจนี้มาจากไหน <laughs> หนูมี perk ดีๆเลยนะครับ หมดแล้ว โอ้เวลสี่เอง <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยว ขอตัด part ไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อีกทีตอนจุติครั้งที่สามละกันครับ บ๊ายบายครับผม